ตัวนี้คือPleuM booster เป็นผลิตภัณฑ์ของปื้มเองตัวเนี้ยช่วยให้ผิวขาวนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใส เพราะตัวเนี้ยใส่วิตามิน B3 ใส่ไนอาซินาไมด์เยอะมากๆทุกคนคือแบบเนื้อครีมจะแบบเข้มข้น แต่ทาแล้วสบายผิวมากค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เหมาะกับคนที่แบบผิวแห้งกร้าน ผิวหมองคล้ำตากแดดบ่อยๆ แบบดำแดดแล้วผิวแห้ง ใครที่แบบชอบโกนขนบ่อยๆ แล้วเป็นขนคุดสีผิวไม่เรียบเนียนไม่สม่ำเสมอ เป็นขุยเป็นลอกนะ ตัวเนี้ยใช้ดีมากๆค่ะ แนะนำให้ทาหลังอาบน้ำเสร็จอย่ารอให้ผิวแห้งแค่ผิวหมาดๆชโลมไปเลยค่ะ ทาทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอ มันจะให้ feel รู้สึกขาวขึ้น ผิวละมุน ผิวเด้งเหมือนคนดื่มน้ำเยอะอะค่ะทุกคนช่วยได้ดีมากๆค่ะ ใครที่แบบผิวไหม้แดดอะตัวเนี้ยมีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิว มนุษย์เราจะผลัดเซลล์ผิวทุก 28 วัน แต่ว่าตัวเนี้ยจะทำให้เราผลัดเซลล์ผิวได้เร็วกว่านั้น ยิ่งเราผลัดสีผิวได้เร็วขึ้นนะคะ ผิวเราก็จะขาวเร็วขึ้น สว่างเร็วขึ้นใสเร็วขึ้น เนียนนุ่มเด้งฟูมากๆทุกคน ตัวเนี้ยต้องลองแค่ 199 บาทเท่านั้นเองทุกคนใส่สารสกัดแบบแน่นแล้วก็แบบจัดเต็มมากๆ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปื้มใช้เองทุกวัน เพราะว่าเป็นของปื้มเองค่ะ ฝากอุดหนุนได้นะคะ